สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแห้งทรงเครื่องมาฝากกันค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะนำปากหม้อมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม ปูอัด ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู หมูสไลด์หมัก ต้นหอมผักชี มะนาว น้ำตาล พริกป่น แครอทหั่นฝอย กะหล่ำหั่นฝอย ถั่วงอก ผักบุ้งหั่นท่อน หมูสับ แล้วก็หมูแดงค่ะ พอได้ส่วนประกอบแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งสำหรับทำปากหม้อกันก่อนค่ะ แป้งข้าวเจ้า ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง แป้งเท้ายายม่อมค่ะ คนให้แป้งเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆเติมน้ำลงไป คนให้แป้งละลายเลยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ และพอเราคนมาสักพักนะคะ จนแป้งละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักแป้งไว้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอพักแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกเนื้อสัตว์กันค่ะ เนื้อหมูสไลด์ที่เราได้หมักไว้มาลวกให้สุกเลยค่ะ ถัดมาตามด้วยลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา ไส้กรอก ลวกให้สุกเช่นกันค่ะ ไส้กรอกเราจะลวกไม่นานนะคะ เราจะลวกแค่แป๊บเดียว พอเขาสุกแล้วเราก็จะตักไส้กรอกขึ้นก่อนค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมารวนหมูสับกันนะคะ อันนี้ก็คือหมูสไลด์ที่เราลวกจนสุกแล้วนะคะ ตักนำขึ้นพักไว้ เสร็จแล้วนำหมูสับใส่ลงไปรวนได้เลยค่ะ ของทุกอย่างพอสุกแล้วตักใส่ชามแล้วพักไว้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หมูสับของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นพักไว้ค่ะ ถัดมาเราจะมาลวกเส้นบะหมี่กันค่ะ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เราสังเกตนะคะ ถ้าสมมุติเส้นบะหมี่เขาสุกแล้ว ตัวเส้นเขาจะใสขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะใสขึ้นแบบนี้ แบบนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเย็นลงไปค่ะ การเติมน้ำเย็นลงไปแบบนี้จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มทั้งวันเลยนะคะ และพอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำขึ้นค่ะ พอนำขึ้นแล้วนะคะ ให้คลุกน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ คลุกน้ำมันกระเทียมเจียวตอนที่เส้นยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วพอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะวางพักไว้ค่ะ เรามาทำปากหม้อกันค่ะ คนแป้งก่อนทุกครั้งที่จะนำลงนะคะ ใส่แป้งลงไป ปิดฝาประมาณ 1-2 นาที นี่ค่ะ พอแป้งเขาสุกเขาก็จะฟูและใสแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลาหั่นครึ่งนะคะ ใส่ไส้กรอก ใส่หมูสับ ใส่ปูอัด แล้วก็จะมีไส้ผักค่ะ เป็นไส้ต่างๆของปากหม้อเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนนำแป้งลงทุกครั้ง ต้องคนแป้งก่อนทุกครั้งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ไส้กรอกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนไส้ของเราเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ทำปากหม้อของเราครบทุกไส้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ปูอัด ไส้กรอก ไส้ลูกชิ้นหมู ไส้ลูกชิ้นปลา ไส้หมูสับ แล้วก็ไส้ผัก พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะทาน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ พอเราได้ส่วนประกอบครบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ เราจะใส่ปากหม้อให้ครบทุกไส้เลยนะคะ นี่ค่ะ จัดวางลงไปแบบนี้เลย มีผักรองอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม พอใส่ปากหม้อลงไปครบทุกไส้แล้วถัดมาก็จะตามด้วยไข่ตาหวานค่ะ ใส่เส้นบะหมี่ลงไป ตามด้วยหมูแดงค่ะ หมูเด้งค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลาที่เราได้ลวกไว้ หมูสับ กระเทียมเจียวค่ะ น้ำตาล พริกป่น ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยถั่วคั่วค่ะ แนะนำให้คั่วเองนะคะ เพื่อความสดใหม่และความหอม ต้นหอมผักชี มะนาวค่ะ และก่อนจัดเสิร์ฟเราก็จะราดน้ำหมูแดงลงไปเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ออกมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ชามค่ะ ถัดมาชามนี้เป็นไส้ผักนะคะ ปากหม้อไส้ผักค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแห้งทรงเครื่องจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เป็นเมนูทางเลือกใหม่ๆนะคะ ที่รับรองว่ารสชาติอร่อยถูกปากถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ